สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ หลังจากกรีดยางแล้วนะครับเนาะหลังจากลุงศักดิ์กรีดยางแล้ว ก็หา <laughs> รายได้เสริมก่อนนะครับ มาขึ้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม พันธุ์บ้านแพ้วนะครับ สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตพุ่นละนะครับสั่งมาจากทาง YouTube พุ่นละเนาะ นะครับต้นละ โอ้ตะกี้แพงนะครับ เบี้ยละ100หรือว่าต้นละ100นะครับต้นบ่ใหญ่เด้ประมาณ50เซนนี่แหละ มันนับว่าแพงอยู่ นะครับของแท้เพิ่นว่าของแท้ แท้ จักสิแท้ส่ำใดเอาแต่ว่าก็แท้อยู่นะครับเอามาปลูก ก็ได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ มันสิเป็นหมากช่วงประมาณ3ปี อันนี้ก็4ปี5ปีเข้าไปแล้วนะครับ ได้กินมาเรื่อยๆก็ได้ขายไปเรื่อยๆอยู่นะครับ อันนี้ก็ หลังจากกรีดยางก็สิมาตัดไปให้เพิ่นนะครับตัดไปให้เพิ่นเพิ่น เอาจับเชือกด้วยจับเชือกด้วยเดี๋ยวมันสิตกลงนะครับจำเป็นต้องผูกด้วยครับคันบ่ผูกเชือก เดี๋ยวตกลงมันสิแตกเนาะเพราะว่า เพิ่นสิเอาไปขายนะครับเพิ่นสิเอาไปขายตามตลาดนัดเพิ่นสิไปปั่นนะครับเพิ่นต้องให้มันอยู่ในแซงหรือว่าให้อยู่ทลายมันต้องบ่ให้มันหลุดออกจากขวนมันนะครับ ให้มันอยู่ในขวนของมัน คันหลุดออกมันจะเหี่ยวมันจะบ่สดปานใดว่าซั่นเพิ่นว่าต้องให้มันอยู่ในแซงให้มันอยู่ในขวนของมัน นะครับต้องได้เชือกมัดไว้แล้วก็ต้องคอยหย่อนลงนะครับ ถ้าหล่นลงก็ <laughs> เพิ่นบ่อยากซื้อนะคันหล่นลงก็ต้องขายให้ตามบ้านเราหรือว่าเอาไปส่งร้านค้าเนาะร้านค้าเพิ่นเอาอยู่เนาะคนมาซื้อทีละหน่วยสองหน่วยอยู่ แต่ว่านี่เพิ่นจะไปขายตามตลาดนัดนะเพิ่นจะไปปั่นนะครับเพิ่นจะเอาไปปั่น พ่อค้าเพิ่นจะไปปั่นตามตลาดนัดก็ต้องมัดเชือกนะครับมัดเชือกไว้แล้วก็ฟันลงแล้วคอยหย่อนลงนะครับบางซั่นตกลงถ้าเราตัดปุ๊บตกลง มันจะ หลุดออกจากขวนมันนะครับหลุดออกจากขวน มันจะพ่อค้าเพิ่นสิบ่ซื้อนะครับราคามันซื้ออยู่แต่ว่าราคามันก็สิ <laughs> ลดลงไปอีก นะครับอันนี้ก็ขายบ่แพงดอกนะครับขายบ่แพงแต่ก่อนเนี่ยโอ้เป็นราคาอยู่ตอนนี้ราคามันลดเนาะ เหลืออยู่ลูกละ10บาท15บาทเนาะครับตามส่วนแต่ก่อน20-30 บาทพู้นแล้วเนาะ นะครับก็ เป็นเงินเป็นทองอยู่ ช่วงนี้ราคาบักพร้าวมันหลายนะครับเพิ่น รู้สึกได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะเอามาแต่ ทางพุ่นละทางไทยทางลางเพิ่นพุ่นละเพิ่นแก่มาเป็นรถ10ล้อพุ่นเนาะ นะครับลูกละ10บาท8บาทหนึ่งเพิ่นเอามาขาย นะครับมันก็ต้องลงตามเพิ่นเนาะโอ้ ขายแพงก็บ่มีคนซื้อ ดีกว่าบ่ได้ขายกินก็กินบ่เบิดพี่น้อง <laughs> มันหลายโพดเนาะ กินบ่เบิด มันแก่ถิ่มซื่อๆเราจำเป็นก็ต้องได้ขาย ลูกละ10บาทก็ขาย เพิ่นสิเอาหลายนะครับเอาหลายอยู่ประมาณ 3-4 แซงนะครับ 3-4 ทลายอยู่นะครับ ก็ต้องได้ฟันลง ให้เพิ่นเนาะ โอเคครับเพิ่นชมบรรยากาศไปนำกันนะครับชมบรรยากาศตัด มะพร้าวไปนำกันนะครับหลังจากกรีดยางแล้ว บ่มีนั่นก็หารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆไปพอได้ค่าข้าวต้มขนมหลานเนาะเอาฮับแหน่เฒ่า ฮับแหน่ <laughs> มาชมบรรยากาศไปนำกันนะครับเดี๋ยวลุงศักดิ์สิขึ้นต้นอันนี้ต้นนี้ยังต่ำเลยเดี๋ยวอีกสองต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งสูงสูงต้นนั้น มันได้หลายปีแล้วเนาะครับเดี๋ยวต่อไปสิได้ขึ้นสูงแล้ว ขึ้นสูงแล้วก็ขาสั่นเนาะ บ่คือขึ้นต้นแนวอื่นเด้คันขึ้นแนวอื่นมันมีงาจับอยู่ ไปอย่าเว้าหลายนะครับเว้าหลายมัน โดนเนาะนะครับ บ่ต้องเว้าโดนเว้ายาวนะครับพู้นอีกแซงหนึ่งได้อยู่ นะครับแต่ว่าก็ เบิ่งก่อนเดี๋ยวเบิ่งมันก็สิบ่ แก่ปานใดเดี๋ยวสิไปเอาต้นใหม่ดอก เดี๋ยวสิแบกบันไดไปเอาต้นใหม่ ไปเอาต้นไม้ดอกเดี๋ยวแบกบันไดไปทางพุ่นก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวชมบรรยากาศฟังเสียงพิณเสียงดนตรีเพราะๆไปนำกันนะครับ
กินอยู่บ่
แซงนี่ได้เด้นี่
แม่นบ่
แซงนี่ได้
<laughs> ประมาณท่านแก่
ได้แซงนี่ก็ได้ แซงนี่ได้ เดี๋ยวค่อยเอาทีหลังก็ได้
คือพันงาได้ล่ะ
ว่าใส่ ตัวนี้
พอแล้วปะค่ะ ไม่นี่ค่าเรทเป็นเตาพอดี เอาดึงไปทางไหนนี่ ฮะ
มาแล้ว
มันจะเที่ยงเจ้าอยู่นะ
เดี๋ยวจะฟันเดี๋ยวมันเสีย เดี๋ยวย้อนกัน มันคือเสียกฟันคือเสียก เสียกแล้ว
ดึงบ่
ดึงแล้ว
ดึงมันก็ค่ายเสียก นี่แหละ เสือก
หลังจากเราเอาข้าวลงมาแล้วนะครับเอาไปส่งลูกค้า บัดนี้ก็ สิมาผ่าเบิ่งนะครับว่าสิได้น้ำหลายปานใด สิได้เต็มแก้วบ่ นะครับ อันนี้ก็ ลูกละ10 บาทนะครับอันนี้มะพร้าวน้ำหอม พันธุ์บ้านแพ้วเนาะนะครับสั่งมาจากบ้านแพ้วนะครับนี่ ลูกละ10 บาทนะครับลูกละ10 บาท พอซื้อนะครับ แต่ก่อนนี่ก็ลูกละ20 บาทต่อมาก็15ตอนนี้เหลืออยู่10 บาทนะครับมะพร้าว ทางบ้านลุงศักดิ์มันหลายแล้วนะครับ เลยลงลูกละ10 บาท เดี๋ยวสิผ่าให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์สิผ่าให้เบิ่ง มันสิได้น้ำเต็มแก้วบ่เต็มโจกบ่ เดี๋ยวต้องผ่าด้านหลังกันนะมันเนื้อมันหลายบ่ เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งน้ำนะครับว่าน้ำจะไหลบ่ น้ำเต็มเลยครับ เนื้อก็พอดีพอดีกินเลยนะครับเนื้อพอดี พอดีนุ่มๆครับเนื้อนุ่มๆเลย เดี๋ยวสิมาเอา นี่ โจกแก้วนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นี่ โจกหนึ่งนะครับแก้วหนึ่ง แล้วจะได้หลายเป็นไหน เดี๋ยวลองดูจะเต็มแก้วไหม ต้องความลงทีเนาะ 1 2 3เฮ้ยจุ๊บ โอ้โห น้ำล้นแก้วเลยนะครับ น้ำล้นแก้วเลย เต็มแก้วเลยครับน้ำ หน่วยหนึ่งเต็มแก้ว อีก ยังเหลือนะครับ เหลือลงมาใส่นี่ โอ้โห ดื่มครับดื่ม ดื่มน้ำมะพร้าว น้ำบริสุทธิ์ ดื่มทุกวันกระตุ้นนะครับกระตุ้น ร่างกายให้แข็งแรงเพราะว่าน้ำบริสุทธิ์นะครับ ดื่มทุกวันทุกเช้าลุงศักดิ์กินซุมื้อนะครับนี่ เพื่อบำรุง อย่างไรชะลอ คือ ชะลอไว้ให้แก่นะ <laughs> ชะลอไว้ให้แก่ให้เฒ่า เบิ่งหน้าลุงศักดิ์เราไปโอ้ยใส่องต้องเปิดผู้บ่าวสำหน่อยพุ่นเด้ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันปรากฏตัวดอก <laughs> หน้าก็ยังนมอยู่นะครับเพราะว่ากินน้ำมะพร้าวทุกวัน นะครับกระตุ้นโอ้โห วานผู้บ่าวสำหน่อยพุ่นแล้วปึงปังปึงปังพอแล้วก็สดซะเลย หวานหอมครับหวานหอม สุดยอดเลย ลุงศักดิ์กินทุกมื้อนะครับ หลังจากกรีดยางมาแล้ว ลุงศักดิ์ มาต่อยเผานะครับ มาต่อยเผาพากินมือละหน่วยละหน่วย บ่มือละหน่วยไหม ลางมือสองหน่วยลางเทื่อก็ไปตัดหญ้ามาเนาะตัดหญ้าในสวนยาง สวนมะพร้าว ลุงศักดิ์ก็ต่อยลงมากิน เอาปิดลงมากิน นะครับมือละ หน่วยสองหน่วยเพื่อสามหน่วย นวลไม่ค่อยกินนะครับไม่ค่อยชอบหรอกนวลมัน มีแต่ให้หลานกิน ลุงศักดิ์กินแต่น้ำมัน นะครับ เนื้อนะครับ เนื้อมะพร้าวฉ่ำๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่านี่ เนื้อกำลังหวานเลยนะครับ หวานหอม นะ ไป เดี๋ยวไปส่งมะพร้าวกับหลานก่อนนะครับ บัดนี้ นี่นวลเอาไปให้หลาน ไป ว่าแล้วก็ไปส่งมะพร้าวกัน ครับผม